สวัสดีค่ะ วันนี้ตั้งหัวข้อไว้ว่าอวดหุ่นคุณแม่ลูกสองนะคะ <laughs> อวดหุ่นคุณแม่ลูกสองค่ะ อวดหุ่นค่ะ อวดหุ่น อวดหุ่น อวดผิวค่ะ อวดหุ่นนะคะ อวดหุ่นค่ะ หิวข้าวแล้วนะคะ ก็เมื่อเช้า ไปใส่บาตรนะคะ ไปใส่บาตรแล้วก็ ปล่อยปลา ปล่อยปลา ปลาช่อนนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ ปลาช่อนน่าจะ8ตัวนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ กินคอลลาเจนก่อนนะคะ หิวข้าว หิวข้าวแล้วคือกลับมาเราก็ไปซักผ้าคิ้วถูบ้านรดน้ำต้นไม้เติมน้ำบัวนะคะ ก็หิวอ่ะ หิวแล้วเราก็ไปอุ่นกับข้าวนะคะ อุ่นกับข้าวแล้วเราก็หิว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  <laughs> โดเรมอนหาย โดเรมอนหาย ใครอยากมีงานผิวนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มันปุ้ยไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยอ่ะ ไม่รู้มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ ถ้าปุ้ยไม่ได้ตอบก็โปรดขออภัยนะคะ เพราะว่าปุ้ยไม่เห็นคอมเมนต์ใครนะ แล้วก็ไม่เห็นว่าใครเข้ามาดูบ้างนะคะทุกคน ทำไมปุ้ยไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลย ถ้าขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมาเมาส์เรื่อง วันนี้จะมาเมาส์เรื่องอะไรรู้ไหมคะทุกคน จะมาเมาส์เรื่อง เราไปเจอลูกค้านะคะ ไปเจอลูกค้าคนหนึ่งว่า พี่คะหนูอ่ะอยากลดหุ่นนะคะ พี่คะมันทานยังไง พี่คะมันมีผลข้างเคียงไหม มันเป็น คำถามยอดฮิตเลยนะคะทุกคน มันเป็นคำถามยอดฮิตนะคะว่า ทานยังไงคะ มีผลข้างเคียงไหมคะ เราก็บอกว่าไม่มีผลข้างเคียงนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่าเป็นโปรตีนที่ปั้นหุ่นแซ่บนะ หุ่นแซ่บแบบคุณแม่ลูกสองนะ ก็ปุ้ยก็แซ่บ <laughs> เฮ้ย แซ่บนะ แซ่บนะ ใครบอกว่าไม่แซ่บ จะ40แล้วยังแซ่บอยู่นะคะทุกคน กินชงแฟก่อน ชงแฟก่อน หิวข้าวแล้วเราก็จะมากินกาแฟก่อนแล้วค่อยออกกำลังกายแล้วค่อยไปกินข้าวนะคะ เราจะมาปั้นหุ่นจากการที่เราเกเรไป2วัน เพราะว่าเราอะเป็นประจำเดือน <laughs> เราเป็นประจำเดือนแล้วเราก็ขี้เกียจนะคะ เมื่อวานก็เลยได้ แต่เมื่อวานอะก็คือหมดไปแล้วเนาะ เราก็เลยได้ปั้นหน้าท้องล่าง เมื่อวานก็ที่ทำคลิปไปนะคะ มี15ท่าปั้นหน้าท้องล่างนะคะ ใครที่ดูปุ้ยจะทำตามYouTube ที่ชื่อฟิตกับดาวนะคะก็ไปทำตามกันได้นะคะทุกคน ไปทำตามกันได้นะคะ YouTube ที่ชื่อฟิตกับดาวนะคะ ก็จะมีท่าออกกำลังกายนู่นนี่นั่นนะพอดีเมื่อวานปุ้ยก็ได้ท่าลดหน้าท้องล่างมานะคะ15ท่าคือเขาให้ทำ2เซตแหละปุ้ยทำเซตเดียวยังเหงื่อออกขนาดนี้เลยถ้า2เซตสงสัยจะแบบโอ้โหเหงื่อท่วมตัวเลยนะคะเหงื่อท่วมห้อง <laughs> สวัสดีค่ะพอดีก็ เมื่อวาน นะคะเมื่อวานก็ได้ออเดอร์มากาแฟ1โปรตีน1นะคะแล้วเมื่อเช้าก็มีคุณลูกค้าทักมาว่าสนใจสินค้ากาแฟกับ เดี๋ยวนะคะพอดีลูกค้าแชทมาขออนุญาตตอบลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ ตอบไวตอบไวการตอบไวเป็นเสน่ห์ของแม่ค้าอย่างหนึ่งนะคะก็คือลูกค้าทักมาว่าคุณยังมีสินค้าตัวนี้อยู่ไหมก็คือกาแฟเอสพัทคอฟฟี่กับโปรตีนนะคะโปรตีนนี่ พอดีลูกค้าทักมาเราก็เลยสนใจเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตตอบลูกค้านะคะ <laughs> พอดีถามคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าเขาสนใจยังไงเราก็เลยถามว่า ขออภัยนะคะขออภัยที่ไลฟ์สดก็คือตอบลูกค้าลูกค้าก็ถามว่าคือสนใจเราก็เลยถามว่ายินดีสั่งไหมเดี๋ยวเราจะแนะนำการทานให้นะคะขอทราบราคาค่ะขอทราบราคาค่ะ กาแฟ280ค่ะ มี17ซองค่ะ โปรตีน590ค่ะ มี60แคปซูลค่ะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพอดี แป๊บหนึ่งนะคะพอดี คิดราคาให้ลูกค้านิดนึง โอ้ ยุ่งเป็นแม่ค้ายุ่งแม่ค้ายุ่งจะไลฟ์สดก็จะไลฟ์ตอบลูกค้าก็จะตอบนะคะขออภัยนะคะ590 ลบลบลบ ขออภัยค่ะขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะขออภัยค่ะพอดีตอบคุณลูกค้าอยู่นะคะขออภัยด้วยนะคะตอบคุณลูกค้าอยู่นะคะว่าลูกค้าถามว่า โปรตีนของเราเนี่ยเป็นอะไรเป็นแคปซูลนะคะเป็นแคปซูลแล้วก็ทานง่ายไม่ติดคอนะเพราะว่าแคปซูลนะทำมาจากข้าวเหนียวนะคะทุกคนมันไกลก็มันไกลแล้วโดเรมอนมันจับไม่ได้นะคะ <laughs> กล้องมันไกลแล้วโดเรมอนจับไม่ได้นะคะซึ่งทานง่ายมากเพราะว่าทำมาจากแคปซูลนะคะทุกคนทำมาจากแคปซูลนะคะทานง่ายมากไม่มีสารเคมีนะคะนี่โปรตีนปั้นหุ่นนะคะไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะลูกค้าทักมาว่าเนี่ยหนูอยากลงมากๆเลยหนูเห็นพี่กินอ่ะมันเห็นผลไหมเห็นผลค่ะมีผลข้างเคียงไหมมีค่ะมีผลข้างเคียงคือสวยขึ้น หุ่นอย่างนี้ไงมันจะมีร่องอย่างนี้ไงคะทุกคนจะสวยขึ้นดีขึ้นนะคะแล้วก็ผิวพรรณดีนะคะ590ได้มากกว่า ได้มากกว่า หุ่นลีนนะคะได้มากกว่าหุ่นลีนก็คือสุขภาพนะคะ มันแตกต่างจากยาลดความอ้วนของเรายังไงนะคะโปรตีนลดหุ่นแตกต่างจากยาลดความอ้วนของเรายังไงถ้าเรากินยาลดความอ้วนนะทุกคนมันจะเหี่ยวไปหมดเหี่ยวผิวไม่สวยสุขภาพไม่ดีนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นอันตรายต่อเรานะบางคนเข้าน้ำเกลือเข้าแอดมินให้น้ำเกลือเลยนะคะเพราะว่ากินยาลดความอ้วนอยากผอมไงอยากลดไวไงคะก็ไปกินยาลดความอ้วนเอาเนาะพอเราแนะนำโปรตีนปั้นหุ่นบอกว่าลงช้า ลงช้าใช่เพราะว่ามันไม่ใช่ยาลดความอ้วนไงคะแต่ถ้าคุณคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายลงเร็วนะคะทุกคน เดี๋ยวไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวไลฟ์สดวันนี้ขออนุญาตไลฟ์สด เร็วนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไปตอบคุณลูกค้าเดี๋ยวไลฟ์ไปตอบคุณลูกค้าไปเดี๋ยวคนไลฟ์สดแล้วก็จะแบบดูไลฟ์สดแล้วก็จะรำคาญนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกคน กินยาลดความอ้วนนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอะอยากลด10โลภายใน1เดือนแล้วเราไปซื้อยาลดความอ้วนมาใช่ปะแล้วมันลดได้10โลจริงแล้วถ้าคุณหยุดยาไปอะ มันโยโย่ขึ้นนะคะทุกคนโยโย่ขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณทานโปรตีนของเราอะ ยังไงก็ไม่โยโย่เพราะว่าเขาไม่ใช่ยาลดความอ้วนไงทุกคนเขาเป็นโปรตีนที่ไปเปลี่ยนไขมันที่สะสมในร่างกายเราอะมาเป็นมวลกล้ามเนื้อมาเป็นซิกแพคมาเป็นร่องให้เราเห็นไหมไม่งั้นปุ้ยจะแขนเล็กขาเล็กเหรอคะเอวเล็กใช่ไหมคะทุกคนสังเกตสาวโบตาพีทุกคนจะหุ่นดีมากหุ่นดีมากแต่ใช้ระยะเวลาในการลดหุ่นนะคะไม่ได้ลดแบบแป๊บเดียวลดแล้วก็มาขายไม่ใช่ที่เขามาขายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาหุ่นดีขึ้นผิวดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วอยากมาแนะนำให้ทุกคนที่มีปัญหาเดียวกันอะอย่างปุ้ยมีปัญหาคือมีหน้าท้องเป็นคนผอมที่มีหน้าท้องแล้วก็มีห่วงยางตัวนี้นะคะแล้วเมื่อเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วเราก็มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราอะ มันถูกจุดน่ะ ใช่ไหมมันถูกจุดน่ะเนี่ยมันถูกจุดน่ะแล้วเราก็อยากแนะนำอ่ะอยากแนะนำมีคือจะมีปัญหาเยอะมากที่คนผอมแล้วมีหน้าท้องก็จะมีแบบไปอย่างปุ้ยไปดูในเพจคุณหมอลดความอ้วนเพจ เทรนเนอร์ก็จะมีพี่คะหนูผอมแต่หน้าท้องหนูไม่ยุบเลยหนูจะทำยังไงดีเนี่ยมันเป็นปัญหาเดียวกับปุ้ยเลยมันเป็นปัญหาเดียวกับปุ้ยที่เจออยู่นะตอนนี้แต่ตอนนี้หายแล้ว มันเป็นปัญหาที่ปุ้ยมีแขนใหญ่ขาใหญ่มีห่วงยางหลังใหญ่ก้นใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะทุกคนตอนนี้ไม่มีแล้วนะตอนนี้เราได้โบต้าพีมาทำให้เราอะหุ่นลีนขึ้น เดี๋ยวจะทำคลิปออกกำลังกายอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปตอบคุณลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวออกกำลังกายนะ